มาสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้เราก็อยู่กับเกมทำอาหารยุคโบราณ
Don't touch me.
นี่มันจะเป็นเอนเดอร์แมนที่มันจะได้ไง นี่ครับก็จะเป็นอาหาร เมนูอาหาร เดี๋ยวเรามากดเลือกกัน มาถึงเวลาทำอาหารแล้วจ้า มันไม่มีให้เลือกเลยวะ ตอนนี้ข้าจะทำได้แล้ว ไวเปล่า โคตรไว โคตรไวอะ เดี๋ยวมา แล้วก็จะเป็นเมนูผัก เราไปเอาหูฟังไว้เนี่ย มันน่าอยู่แถวนี้ แป๊บนะทุกคน หายไปเลยครับ ไม่รู้ค้างก่อน มันบั๊กอย่างเงี้ย ทำไมอะ